สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ PUY พากินพาเที่ยวสไตล์บ้านๆคนมุกดาหารนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2563 คือวันนี้อากาศหนาว 10 องศานะคะ จากโทรศัพท์ของปุ๋ยเองเนี่ย ปุ๋ยดูอุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ 10 องศา ซึ่งอากาศเริ่มหนาวแล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้ใส่เสื้อแขนยาว ก่อนออกจากบ้านนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ค่ะ คือปุ๋ยก็ไม่ได้ คืออากาศมันหนาว ปุ๋ยไม่ได้ออกไปไหน ก็เลยไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันและประมาณ 2-3 วันและ ก็เมื่อวานนี้ก็เลือกตั้งหวังว่าทุกคนก็คงไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วนะคะ มันหนาวไม่รู้จะไปไหนก็อยู่แต่ในบ้านนะ มันหนาวมากนะคะทุกคน ก็คือว่าพอดีปุ๋ยไปร้านขายของไปร้านของชำอย่างนี้ ก็ไปเจอ นี่เลย ถ้วยร้อน ปุ๋ยก็เคยเห็นผ่านๆตานะคะว่า ถ้วยร้อนไม่มี ใส่ถ้วยก็สามารถกินได้สุก คืออะไรยังไงก็เห็นผ่านตามาบ้าง แต่ก็ยังไม่เคยกินแล้วก็ไม่รู้ว่าทำยังไง วันนี้ก็เลยจะพามาทำด้วยกันนะคะ จะพามากินถ้วยร้อน อันนี้ไม่ได้มีค่าโฆษณาอะไรกับเขานะคะ ไม่ได้มีค่าจ้างหรืออะไร แค่อยากพามาทำมาทดลองดู ว่าถ้วยร้อนมันเป็นยังไงกินยังไงทำยังไงนะคะ ก็บางคนอาจจะสงสัยเหมือนปุ๋ยเนาะยังไม่เคยกินถ้วยร้อนคืออะไรยังไง กินยังไงทำยังไง ซึ่งปุ๋ยก็คิดว่าทุกคน อาจจะเคยกินแล้วบางคนก็ยังไม่เคยกินและอยากรู้ว่า มันเป็นยังไงทำไง เดี๋ยวปุ๋ยจะพามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็เขาบอกว่า ไม่ต้องไปต้มในหม้อต้มใส่ถ้วยเนี่ยมันก็สามารถสุกได้ นะ เราจะมาดูว่ามันทำยังไง ก็วิธีนะคะ เขาบอกว่าให้แกะถ้วยออก แยกถ้วยด้านในออก 2 ฉีกถุงพลาสติกที่หุ้มถุงความร้อน 3 ใส่ถุงความร้อนและเติมน้ำแค่ขอบด้านล่าง แกะถุงบะหมี่เครื่องปรุงผักเติมน้ำ 5 วางถ้วยด้านบน ด้านนอกและปิดฝาทานให้อร่อย รอประมาณ 5-10 นาที เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เขาบอกว่าแกะ นี่สติกเกอร์ก็เอาออกก่อนเนาะ แกะอย่างนี้ เดี๋ยวปุ๋ยจะเอาอันนี้ออกก่อนนะ ถ้วยร้อนถ้วยร้อนเป็นยังไงเรามาดูกัน วันนี้ นี่ เราจะมาแกะกันเลยนะคะ ก็จะมี ช้อนส้อมให้ แล้วก็จะมี นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เขาก็คงให้เราแกะหมดแหละ นี่คืออะไร ถ้วยร้อนถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหาร ก็จะมีคำเตือนมาก หลายอย่างนะคะ นี่ค่ะ มีคนมากวนแล้วค่ะ หลีกหลีก นี่เราก็ฉีกลงไปนะคะ ก็บอกว่าให้เราฉีกถุงร้อนลงไป แล้วก็เอาน้ำเปล่าเทไป ประมาณนี้ ประมาณท่วมถุง เดี๋ยวเราแกะนี่ก่อน เดี๋ยวจะเทแล้วนะคะ จะเป็นยังไง เทแล้วก็ ใส่เครื่องปรุง มันจะร้อนยังไงวะ เฮ้ยมันร้อนแล้วอะ มันพองอะ เฮ้ยเฮ้ย ตกใจ นี่เราก็ใส่น้ำลงไป มันเป็นยังไงอะ เราก็ใส่นี่ลงไป ปิดฝา ปิดฝาค่ะทุกคน มันร้อนตกใจ เขาบอกว่า รอประมาณ5 ถึง 10 นาที โห ก็ เดี๋ยวรอดูนะคะ อุ้ยมันร้อนจริงๆเมื่อกี้นะโดนมือ เนี่ยค่ะ ตอน นี่เนี่ยมันมีควันออกมาด้วยค่ะ โอ้ย สนุกจังเลย เนี่ยมันมีควันออกมาตรงรูเนี่ย เห็นไหมคะ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ แต่เราเห็นนะ ประมาณ 5-10 นาที แล้วมาดูกันนะคะ ว่าจะสุกหรือเปล่า อีก 5 นาทีเจอกันค่ะ เห็นฟองไหมคะทุกคน ค่ะ เนี่ยมันร้อนจริงๆนะคะ เนี่ยปุ๋ยจับเนี่ยร้อน เนี่ย ร้อนมากเลยอ่ะ นี่มี ดูสิ ควันปุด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 ขึ้นมาเลย เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะว่า ปุ๋ยจะรอประมาณ 5 นาทีแล้วกัน ไม่ต้องสุกมากหรอก มันจะเป็นยังไง รสชาติมันจะอร่อยไหม แล้วคอยดูกันนะคะ คู่ค่ะ อู้ดูสิ อยากให้ดูมันร้อนจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ อันนี้ประมาณได้ 5-6 นาทีแล้ว ปุ๋ยจะเอาประมาณนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามันสุกไหม เรามาเปิดพร้อมกันเลยค่ะ ว้าว เราจะมาดูว่าอร่อยไหม สุกค่ะทุกคน สุกจริงๆ สุกเหมือนต้มในหม้อจริงๆ เหมือนที่เขาพูดเลยค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ ตามจริงเราก็สามารถเอาผักเอาอะไรใส่เข้าไปด้วยได้นะคะ แต่ว่าพอดีปุ๋ยเนี่ย ไม่ได้มีผักก็เลยไม่ได้ใส่ แล้วเรามาชิมว่ามันจะอร่อยไหม รสชาติมันจะเป็นยังไง อันนี้ปุ๋ยเอารสหมาล่าในซอง ก็คงจะมีหลายรส แต่อันนี้ปุ๋ยเลือกเอาหมาล่า หมาล่า เขาบอกว่าแซ่บจี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าด ก็เลยลองดู คนขายแนะนำค่ะ หูยอร่อย ก็ใช้ได้ค่ะ สำหรับปุ๋ยชอบอะไรที่เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ อันนี้มันจะเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ นะที่ชิม เนี่ยค่ะ เส้นสุกเหมือนต้มในหม้อจริงๆ สุกจริงๆค่ะ สรุปแล้ว โอ้ยง่ายมาก ปุ๋ยก็สงสัยนะคะว่า มันทำยังไง ต้มยังไง เราก็เห็นเขาขาย เราก็งง ก็อยากมาทำดู อยากจะได้รู้นะว่ามันทำยังไง มันคงสะดวกกับเวลาเราไปไหน เข้าป่าหรือไปไหน คือเราไม่ต้องไปยุ่งยากหาหม้อเนาะ ไม่รู้จะไปต้มที่ไหน ก็แบบนี้ก็คงสบายอ่ะ มันช่วยให้เราสบายขึ้น ค่ะ ปุ๋ยก็พามาทำพามา ดูวิธีการทำถ้วยร้อนทำยังไง มันก็สุกจริงๆ เนี่ย แล้วก็อร่อยด้วย ค่ะ ก็ สรุปว่าทำไม่ยากค่ะง่ายๆ ร้อนแล้วก็สุกกินได้จริงๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตาม กด Subscribe ให้ปุ๋ยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยด้วยนะคะสำหรับ ใครที่กดให้ปุ๋ยแล้ว ปุ๋ยก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้ปุ๋ยด้วย เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยด้วย แล้วก็ ติดตามปุ๋ยในคลิปต่อๆไปว่าปุ๋ยจะทำอะไรบ้างสำหรับวันนี้ ปุ๋ยก็ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย